สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดนะครับ มารีวิวนะครับ มีดเหน็บสเปคแข่งขันนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เป็นของพี่อนุศักดิ์นะครับ แกก็สั่งมานานแล้วนะครับ ดูข้อมูลกันสักนิดนึงนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ฝักก็เป็นไม้ขี้เหล็กป่านะครับ ด้ามก็เป็นไม้ขี้เหล็กป่านะครับ แล้วก็มีรัดไหวอยู่สี่จุดนะครับ ประกบด้วยไม้ ขี้เหล็กป่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝังหมุดทองแดงหนึ่งจุด แล้วก็หมุดอลูมิเนียมอยู่สามจุด แล้วก็มีหมุดโมเสสหนึ่งจุดนะครับ ตรงกลางนะครับ ด้ามก็ทำโค้งๆเว้าๆนะครับ full tang นะครับ ด้ามนะครับ เวลาจับนี่ก็จะกระชับดีครับพาเป็น full tang นะครับสเปคแข่งขันเลยนะครับเล่มนี้ครับผมพี่เขาจะไปใช้งานจริงมาดูข้างในนะครับ นี่วัสดุวันนี้ก็เหล็กตลับลูกปืนนะครับเหล็กแบริ่งนะครับตลับลูกปืนตีร้อนนะครับสันหนาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบก็ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับด้ามก็ ประมาณห้านิ้วกว่าๆห้านิ้วครึ่งนะครับ กว้างก็ประมาณสองนิ้วกว่าๆนะครับสองนิ้วกับสามนิ้วนะครับ แล้วก็สันหลังหนาประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะครับไล่เลี้ยวปลายไปนะครับ ดุมากนะครับเล่มนี้นะครับ ของพี่อนุศักดิ์นะครับ สั่งมานะครับ สวยงามครับลองความคมกันนิดนึงนะครับ ความคมประมาณนี้เลยครับความคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ คมบางนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่นะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับผมเดี๋ยวฟันไม้ดูนะครับว่าจะติดไม้ดีไหมนะครับพี่ครับ ไม้เทปนี้ก็เป็นกันเหมือนเดิมครับก็ ไม้สักนะครับ เนี่ยครับ ติดไม้ดีมากเลยนะครับกระจายเลยครับฟันนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ พันกรัมกว่าๆนะครับน้ำหนักนะครับหนึ่งพันกรัมกว่าๆนะครับ ประมาณหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองเลยนี่ครับ ติดไม้ดีนะครับเล่มใหญ่ ครับติดไม้ดีมากไหลลึดตึ๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ นะครับชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ทุกคลิปที่ทำก็ทำให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสหายสายคมนะครับที่ชอบความคมนะครับได้ชมกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างทำคลิปต่อๆไป ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากครับมีดแก ครับสวยครับทรงสวยมากนะครับ เข้ากับฝักเลยครับด้ามฝักเข้ากัน สวยงามนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่อนุศักดิ์นะครับงานเสร็จสิ้นนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับเล่มนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีดเหน็บสเปคแข่งขันผิวไฟนะครับเปิดลมเปิดคมก็เป็นรูปตัววีสวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ